Axforce 90 น้ำหนัก 5U เราได้ทดลองกันหรือยัง 4U จะแตกต่างจาก 5U มากหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็เลยจะขอมาเล่าให้ฟังค่ะ เพราะว่าในมือแหวนนะคะ ถืออยู่แล้วค่ะ น้ำหนัก 4U และ 5U นะคะ ในมือแหวนนะคะ ตัวที่อยู่ซ้ายมือนะคะ N สีเหลืองตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น Axforce 90 New นะคะ น้ำหนัก 5U นะคะ และด้านขวาที่เป็น N สีขาวนะคะ ก็จะเป็น Axforce 90 New น้ำหนัก 4U นะคะ จากคลิปที่พวกเราได้ทำรีวิวกันไปนะคะ ตอนที่ไปรีวิวที่สนามแบดนะคะ ก็ได้มาตัวเดียวนะคะ เป็นตัว 4U นะคะ พอที่ไปทดลองเนี่ย หลายคนถ้าได้ดูคลิปไปเรียบร้อยนะคะ ก็จะเห็นว่าพี่เปอร์เนี่ยด้วยความที่เป็นผู้ชายนะคะ มีความแข็งแรงค่อนข้างมากนะคะ ก็จะรู้สึกว่าตี 4U เนี่ยค่อนข้างที่จะทำเกมบุกได้ดั่งใจนะคะ ก็ตามสเปคของไม้เลยค่ะ เป็นไม้สายบุก แถมยังได้ character ของความไวของหน้าไม้ขึ้นมาด้วยนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ ทั้งแหวนเองแล้วก็ทางพี่ติงเองนะคะ พอได้ทดลอง 4U ไปนานๆ โอ้โห ล้าแขนแล้วก็ไม่ไหว ไม่ไหวในที่นี้ก็คือว่าเวลาที่เราตีเกมแล้วมันต้องแรลลี่ยาวๆอะค่ะ พอเอาไปใช้ในเกมจริงๆแล้วเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่าไม้เนี่ยมันหนักเกินกว่าความแข็งแรงที่เราจะสามารถตีได้อย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้เลยมาเล่าให้ฟังหลังจากที่ทดลองกันไปเรียบร้อยนะคะ 4U บอกได้เลยว่าเหมาะสำหรับคนที่มีความแข็งแรงค่อนข้างมากนะคะ ใครที่เป็นนักกีฬาหรือว่า basic แบดมินตันค่อนข้างดีอยู่แล้วเนี่ยใช้ตัว 4U นะคะ สามารถทำเกมบุกได้เป็นผู้ชายที่อาจจะเล่น Mix Double ก็ได้นะคะ หรือว่าตีเดี่ยวเนี่ยก็ค่อนข้างเหมาะเลยนะคะ แต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าเราไม่ใช่นักกีฬาแล้วก็ความแข็งแรงของเราไม่ได้มากขนาดนั้นนะคะ เป็นสายแบดมินตัน weekend นะคะ ตอนกลางวันก็ทำงานนะคะ ตอนเย็นตกเย็นก็ไปออกกำลังกายนะคะ ก็มานี่เลยค่ะ ตัว 5U ตัวนี้นะคะ